หลังจากที่เราถอดรองเท้าเสร็จก็ลงมาตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เป็นชั้นล่าง ตรงนี้จะเป็นสวนหย่อม ตรงนี้จะสวยมาก ข้างล่าง วัดผาซ่อนแก้ว สวยงามมากตรงนี้ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ นี่คือข้างล่างวัดผาซ่อนแก้ว น้ำพุนี่สูงมากประมาณ 20 เมตรได้มั้ง 10 กว่าเมตร บรรยากาศทั่วไป ว้าว สวยเกิน ร่มรื่นมากครับ ถ้าเป็นหน้าหนาวน่าจะเงียบสงบมาก ถ้ามาเที่ยวเขาค้อต้องมาให้ได้นะครับ เยอะแยะ มา วันนี้มาคนจะเยอะมาก นี่เข้าไปทำบุญกันแล้ว ตรงนู้นก็เป็นยอดพระธาตุ พระพุทธเจ้าห้าองค์ นี่ก็เป็นที่สำหรับเด็กๆ นะครับ นั่งเล่น ไปดูข้างในกันครับ นี่ โอ้โหมาก สถานที่ทำบุญด้วยของข้างทางนะครับผม ฮะ ไม่รู้ ตรงนู้นหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นพระผาซ่อนแก้ว ลงไปทำเพื่ออะไร ตรงนู้นกำลังสร้างใหม่ ภูเขาสูงมากครับตรงนี้ ข้างบนนู้นก็เป็นเทพเจ้าห้าองค์
หวาน ไป กลับสิลูก กลับบ้านเราสิ
ทางนี้ก็เป็นมุมสำหรับเด็กๆมาเล่นนะครับ เล่นๆกัน ข้างในเงียบสงบมาก ว้าว เล่นกันแล้ว โอ้ย อย่าขึ้นอย่างนั้น อย่าขึ้นแบบนั้น ลงมา แก้มใสลงมาเลย ลงมาเลยลูก น้องหยกลงมาเลยลูก ลงมา ลงมา ไม่ต้องขึ้นแบบนั้น เขาให้ลงข้างล่างลูก ลงมาก่อน ให้เล่นสไลด์ลงมาเฉยๆ ไม่ต้องขึ้น สองคนนี้มานั่งเศร้าอะไรแถวนี้ครับ โอ้โห น่าเที่ยวมากนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ